สวัสดีครับก็วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ผมแอดเทนแล้วก็แอดอูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ <coughs> เราสองคนมาในหัวข้ออะไรครับ
ความทรงจำเกี่ยวกับค่ายนะครับ
โอ้ครับผมเป็นความทรงจำเกี่ยวกับ การเข้าค่ายซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงมีประสบการณ์อันหลากหลายในการเข้าค่ายไม่ว่าจะเป็น ค่ายลูกเสือค่ายชมรม ค่ายรอดอแล้วก็พวกค่ายอื่นอีกมากมายนะครับผม วันนี้ เราจะมาพูดถึงประสบการณ์การเข้าค่ายของผมกับแอดอูนะครับผม ซึ่ง ยังไงดี ผมจะเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อพูดถึงการเข้าค่ายเนี่ย เราจะนึกถึงอะไร ส่วนตัวผมนะ ผมมีปัญหามากเลยเรื่องของแบบการกินเว้ย
อืม
เออ เมื่อแบบพูดถึงการเข้าค่ายปุ๊บอะผมจะคิดถึงเรื่องการกินก่อนเลยเพราะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ด ทุกครั้งที่บอกว่าเข้าค่ายอะผมจะคิดทุกครั้งเลยว่า เนี่ย ตอนมื้อแต่ละมื้อเนี่ยไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยอาหารมันคืออะไรวะมันจะเผ็ดหรือเปล่าวะ มีแบบยังไงที่ผมสามารถกินได้บ้าง มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย แล้วอูอ่ะ
อืม ความสะอาดของห้องน้ำ
เอออันนี้ก็เป็นประเด็นเสมอเลยทุกครั้งที่มีการเข้าค่ายเนี่ย
ปวดเยี่ยวเลยแม่
เราจะคิดถึง
งกว่าจะได้เยี่ยว
คิดถึงห้องน้ำตลอดเลยโดยเฉพาะพวกค่ายอะไรวะค่ายลูกเสือไม่ก็ค่ายทหารเนี่ย
อืม
โอ้โหเวลาที่จะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเหมือน
เยี่ยวหัวได้
ถูก
การเยี่ยว
limit เออ มันถูก limit เอาไว้โดยเฉพาะค่ายรดเนี่ยโหมันคือการ limit ที่น่าสะพรึงมาก
อืม
ถ้าเป็นแบบพูดถึงสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนโรงเรียนเนี่ยเขาจะถือว่าอะไรนะ การเข้าห้องน้ำนี่เป็นเรื่องที่น่าอับอายมากใช่ไหมสมัยโรงเรียนเนี่ยช่วงแบบประถมหรือว่า
อืม
<coughs> อะไรดีวะพวกประถมอะไรเงี้ยพวกประถมอนุบาลต้นๆเนี่ยเขาจะถือว่าการเข้าห้องน้ำนี่ เรื่องที่น่าอับอายมากการไป อุจจาระในห้องน้ำเนี่ยแต่ถ้าคุณ เข้าค่ายปุ๊บโดยเฉพาะค่ายรดเนี่ยคุณจะรู้ว่า
ไม่อยาก
ในกรณีอย่างนี้นี่มัน เออ คุณอาจจะคิดว่า เดี๋ยวเราก็ค่อยไปแบบไปเข้าแบบตอนดึกๆก็ได้อะไรเงี้ยตอนดึกๆที่แบบหลับกันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ใช่อ่ะก็ใช่มันสามารถทำได้แต่ว่าคุณจะต้อง ชั่งเปอร์เซ็นต์ด้วย เปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้หมายถึงว่าในกรณีที่ เพื่อนของคุณเขาไม่หลับกันแล้วสมมติคุณไปเข้าห้องน้ำสมมตินะคุณไปเข้าห้องน้ำ แล้วมันเกิดการปรี๊ดขึ้นมาปรี๊ดเรียกรวมพลฉุกเฉินขึ้นมาแล้วคุณยังอยู่ในห้องน้ำคำถามคือคุณจะออกไปไหมหรือคุณจะอยู่ในห้องน้ำ
เออ
ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนี่มันเป็นเรื่องที่แย่มากนะเฮ้ยโอ้คิดว่าถ้ามันเกิดการขึ้นงั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะเขาจะนับหัวไหมแล้วเขาจะรู้แบบว่าเราหายไป
ไม่แน่ใจว่ะ เขาน่าจะนับตามหัวหน้าป่ะแบบหัวหน้านับลูกน้องอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะ
เขาจดหรือเปล่าจำ
รู้ตัวเปล่าว่ามีคนหายไปคนหนึ่ง
เขาจดป่ะไม่รู้จำไม่ได้
อันนี้ก็ไม่รู้กันแต่ก็คือเนี่ยครับมันคือสิ่งที่ จะตามควบคู่กันมา ก็คืออาหารกับห้องน้ำคือเพราะว่าถ้ากินมากๆห้องน้ำต้องถามหาคุณอย่างแน่นอนเพราะงั้นสองอย่างเนี่ยจะคู่กัน
อืม
ความทรงจำของผมนะครับเกี่ยวกับอาหารเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีอยู่มื้อนึงไม่แน่ใจว่าตอนปไม่ใช่ตอนปตอนช่วงมัธยมช่วงไหนที่ผมกับพี่อู๋เนี่ย เราไปเข้าค่ายกันแล้วมันมีอาหารอยู่มื้อนึงผมจำได้แม่นเลย ไม่เป็นมันคือไส้กรอกเว้ยแต่คือไส้กรอกที่หน้าตาอุบาทมาก อุบาทเหมือนไอ้นั่นเลยแล้วมันเป็นไส้กรอกชีสด้วยมั้งแต่ผมรู้สึกว่าเขาทอดไม่ดีหรือว่าเขาทำออกมาไม่ค่อยดีอ่ะแล้วมันมีอะไรเยิ้มๆออกมาด้วยอ่ะบอกเลยว่า
อืม
พอนั่งกินรวมกันอ่ะแล้วไอ้พวกผู้ชายมันรวมกลุ่มกันใช่ไหมแล้วมันก็พูดว่าไอ้นี่มัน หน้าตาไม่ดูไม่ดีอ่ะมันเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะแล้วมันเยิ้มๆด้วยมันมีชีสเยิ้มๆออกมาเหมือนจากตรงนั้นด้วย
อืม
ผมพูดตรงๆจังหวะนั้นนะแบบ ไม่มีอารมณ์อยากกินอาหารเลยรู้สึกมันแย่มากเลยความรู้สึกตอนนั้นน่ะตอนที่ตัวเองก็หิวด้วยนะแต่ความรู้สึกไม่อยากกินเท่าไหร่เลย
อืม
แล้วก็ตอน ค่ายรอดอนี่ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีอยู่ช่วงนี้เขาให้เติมน้ำปลาฟรี หรือเปล่าวะไม่น้ำปลาฟรีก็ไข่ฟรีนี่แหละ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีอยู่ช่วงนึง ตอนนั้นน่าจะมื้อกลางวันแล้วก็มีอะไรอีกอะถ้าพูดถึง เรื่องเข้าค่ายนอกจากมื้ออาหารกับมื้อเป็นมื้ออาหารกับ การเข้าห้องน้ำ
การนอนการนอน
การนอน เป็นปัญหา ของเรียกได้ว่าทุกค่ายเพราะว่ากลางคืนนี่มันจะมี กลุ่มที่แบบอยากจะนอนกับไอ้กลุ่มที่แม่งไม่อยากจะนอนแล้ว <coughs> ถ้าพูดถึงกรณีนี้นะคนที่อยากนอนคนที่ไม่อยากนอน มันจะเกิดปัญหาหนึ่งตามมาเสมอนั่นก็คือ การทำโทษ
อืม
เนื่องจาก เขามองเป็นกลุ่มเนาะเขามองกันเป็นกลุ่มเมื่อมีคนหนึ่งทำผิดทุกคนจะต้องได้รับโทษอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมรู้สึกไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง
อืม
ถ้าสมมุติว่า ผมว่าคนที่ฟังอยู่น่าจะมีหลายคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเรานอนอยู่แต่ว่ามีหลายๆคนในห้องรวมเนี่ยไม่นอนแล้วมันก็เล่นกันจนเขาต้องเรียก ออกไปข้างนอก
ไปลงโทษ
ยกพลเลยเพื่อไปทำโทษ แล้วเขาก็อ้างว่าใช้ระบบกลุ่ม รับผิดชอบร่วมกันอันเนี้ยในมุมมองผมอ่ะผมรู้สึกว่า
ไม่ได้อะไม่ได้
ไอคนที่มันทำอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้สำนึกหรอก
อืม
นึกออกว่ามันก็รู้สึกแบบยังไงเดีย
อืม
กูไม่โดนทำคนเดียวทุกคนก็โดนกันหมดมีเพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลย เออนึกออกไหมก็โดนกันหมดอ่ะ
อืม
กับเราอ่ะที่แบบ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรอ่ะทำไมกูต้องโดนด้วยอ่ะเออจะให้กูไปห้ามเงี้ย
ง่วง
เออแต่ให้ถ้าจะให้เราไปห้ามอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราห้ามไม่ได้อะ ซึ่งมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะ
ไม่มีทาง
แต่ห้ามกันก็ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว
โดนบูลลี่
เออดีไม่ดีก็ทะเลาะกันอีกกันโทษ
เราโดนบูลลี่
เออโทษกันหนักกว่าเดิมอีก
เราโดนบูลลี่อีก
อืมอันนี้เป็นเรื่องที่แย่มากผมเชื่อว่า
ใช่
คนเข้าค่ายเนี่ยหลายคนจะต้องพบเจอเหตุนี้ในหลายหลายกรณีเมื่อมีคนหนึ่งทำผิด
เออพูดถึงค่ายพวกเนี้ย
อืม
ช่วงมต้นแล้วกันมันมีให้แสดงละครด้วยใช่ปะ ค่ายอะไรสักอย่าง
มีมีมี
เออค่าย
มี ค่ายลูกเสือค่ายลูกเสือ
อ๋ออ่าจำได้ไหม พอจำอะไรกับมันได้ปะ
อืมผมจำตอนมหนึ่งได้เพราะผมร่วมแสดงด้วย
อ่า อ่าอ่าบอกหน่อยบอกหน่อยจำอะไรไม่ค่อยได้เผื่อนึกอะไรออก
เออถ้าจำไม่ผิดมันคือเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งเอาตรงผมก็รู้สึกไม่ได้อินอะไรกับมันอ่ะนะ
เออ
เออ พูดตรงๆว่าถ้าเป็นสมัย เข้าค่ายลูกเสือแบบประถมอะไรเงี้ยอาจจะยังพออินอยู่ด้วยความเป็นเด็กยังมีความเป็นเด็กหลงเหลืออยู่
อืม มีอะไรอีกวะของมหนึ่งเนี่ย เดินทางไกลที่มันมไหนนะ มันมีหมดใช่ไหม
มีหมด
ของม
ว่าพูดถึงเดินทางไกลนะพูดถึงเดินทางไกลมาแล้ว
ของมหนึ่งจำอะไรได้ปะ
พูดถึงเดินทางไกล
อืม
อืม มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเดินเข้าเขากัน มันจะมีช่วงหนึ่งมันจะมีอยู่ขั้นจำได้ไม่จำไม่ได้เท่าไหร่ว่า มันอยู่ช่วงมไหน
อืม
ที่ผมจำได้แม่นเพราะว่ามันเป็นการเดินทางไกลที่ค่อนข้างจะทรหด พอสมควรเพราะว่ามันคือการขึ้นเขา
อ่าฮะ
เออ แล้วเป็นเขาที่แบบ ผมจำได้แม่นเลยว่ามันไม่ใช่เขาที่แบบทำทางไว้แบบเหมือนให้คนเดินปกติอ่ะคือเหมือนกับว่า ทำทางเฉพาะเลยอะ ยังไงเดียคือปกติถ้าเป็นทางในป่าใช่ไหมคือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ทางทางนี้คือทางคนเดินเพราะว่ามันจะมี
อืม ทาง
ไม่รอยล้อรถ ก็อาจจะมีแบบ เป็นเส้นทางตรงๆอ่ะที่แบบ หญ้าไม่ขึ้นเออเพราะปกติเวลาคนเดินอะไรเงี้ยหญ้ามันจะขึ้นน้อยมันเลยเป็นแบบทางตรงให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นทางคนเดินนะไม่ก็สัตว์ป่าเดินแต่อันเนี้ยเหมือน
อ่า อืม
เขาว่าบุกเบิกแบบเหมือนเขาแบบเอ้ยพรุ่งนี้เราจะเดินทางไกลแล้วคืนนี้เราไปแบบฟันเลยดีกว่า
เหมือนเราเป็นผู้บุกเบิกอะ
แล้วเขาไปแบบชั่ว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 
ที่นี่ไม่เคย
เออเขาไปฟันมาก่อนเออก่อนที่แบบเราจะไปเดินอ่ะเหมือนเขาแบบใช้เวลาวันวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งอ่ะไปแบบไปไล่ฟันอ่ะต้นไม้ออกอ่ะเอออย่างนั้นเลยแล้วให้เราไปขึ้นไปบุกเบิกอ่ะอย่างนั้นเลยเว้ยผมจำได้ว่าที่ผมคิดอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนขึ้นเขาอ่ะ
เออ
แล้วก็ตอนลงเขาด้วยผมจำได้ว่า ไอ้ทางที่เราเดินอ่ะแม่งมีแต่เศษไม้เต็มไปหมดเลยเว้ย
อืม
มีแม้แต่แบบแม้แต่กระทั่งแบบก้านใบตองอ่ะก้านใบตองหล่นเต็มเลยอ่ะซึ่งถ้าคนปกติคนเดินอ่ะเขาต้องเคลียร์ออกนอกทางถูกต้องไหม
อืม
เออหรือไม่ก็แบบมีรอยเหยียบแต่อันนี้คือแบบเหมือนมันตกมันมาใหม่ๆเลยเว้ยตกมาใหม่ๆแล้วเต็มพื้นเลยอ่ะแล้วแม่งลื่นด้วยเพราะว่าฝนมันตก
อืม
อืม ผมไม่จำได้ว่าเอ้ยประคองเพื่อนประคองอะไรกันแบบเกาะกันเต็มที่อ่ะเกาะกันแบบถ้าร่วงคือร่วงกันหมดอ่ะแต่ถ้าแบบนั่นแหละคือประคองกันไม่ให้ร่วงแหละถ้าร่วงคือร่วงกันหมดอ่ะ
<chuckles>
แล้วจะไม่ผิด เหมือนออกจากเขาเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะ ไปโผล่ที่อุทยานพระพิฆเนศมั้ง สักอย่างไงแหละ
อ่า
ผิดนะในโผล่ตรงนั้น อันนี้คือถ้าที่จำได้
อืมแล้วก็ค่าย
แต่ถ้าย้อนไป
อ่าค่ายพวกเนี้ยถ้าเกิด เราตอนที่เรากำลังเดินทางไกลอยู่เราป่วยอ่ะเหมือนเขาจะมีรถมารับเราด้วยใช่ป่ะ
มี
เออ
เดี๋ยวผมจะย้อนวัยตัวเองให้มากกว่านั้นหน่อย
อืม
ก่อนที่ผมจะย้ายโรงเรียนมาเจออูเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์ค่ายลูกเสือผมสมัยอยู่โรงเรียนเก่านะก่อนมาเจออูที่โรงเรียนใหม่
อืม
เป็นค่ายลูกเสือที่ อารมณ์แบบเหมือนไปอยู่ต่างจังหวัด แบบเป็นค่ายลูกเสือที่เก่าๆหน่อย ทีนี้ผมจำได้แม่นเพราะว่า มันจะมีการเดินทางไกลแต่ว่าเดินทางไกลอันนี้คือแปลก เขาจะให้ปั่นจักรยานเว้ย เราจะมีจักรยานให้ปั่น แต่ทีนี้ ผมเพิ่งมานึกตัวเองได้ว่า ยังปั่นจักรยานไม่เป็น เอาแล้วไงทำไงดีวะเนี่ย แล้วทุกคนไม่ปั่นเหมือนทุกคนไม่เลี้ยงกันมาก่อนอะปั่นจักรยานก็เป็นกันหมดเลย ผมก็เลย ต้องขอติดรถไปดีนะที่จักรยานมันมีเขาเรียกอะไรอะที่นั่งพ่วงท้ายมาด้วย ที่นั่งท้ายผมก็นั่งไปแล้วให้เพื่อนเขาปั่นนำไปเราแค่นั่งซ้อนท้ายไปแล้วมันมีจุดจังหวะนึงมั้งแบบเราก็ขี่แบบตามถนนนะแบบตามถนนตามผ่านนาอะไรเงี้ย แล้วมีจังหวะหนึ่งที่มันมีหลุมเว้ย แล้วเพื่อนผมอะไม่รู้มันเหม่อหรืออะไรแหละ มันก็ขี่ลงหลุมไปเลย
อืม
โผล่ จักรยานพลิก แล้วเหมือนไอ้นี่เลยเครื่องดีดหินอะเคยเครื่องดีดหินไหม ผมอะคือลูกหินเว้ยแล้วจักรยานมันหล่นไปปุ๊บ ไอ้ ท้ายมันยกขึ้นเว้ยมันคว่ำอะแล้วมันยกขึ้นตัวผมอะคือปลิวเลยเว้ยปลิวพุ่งไปข้างหน้าเลยแล้วกิ้งอะกิ้งสามตลบเลยปุ๊บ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 
อืม
จังหวะนั้นน่ะคือผมเจ็บตัวมากนะแบบโอ้โหแผลถลอกเต็มตัวแล้วแบบเจ็บมากไอ้เหี้ยคนอื่นที่ตามมาแทนที่มันจะเข้ามาช่วยมันขำกันซะงั้นน่ะ
อืม
ผมมันต้องวิ่งไปหาคนนั้นที่มันตกหลุมเหมือนกันน่ะแล้วก็แบกมันขึ้นมาพร้อมจักรยานแล้วก็ขอให้มันอ่ะ ขับต่อเว้ยทางที่จิตมันอยู่สองคนอ่ะ ไปถึงนู่นเลยไปถึง ค่ายอ่ะจำได้ว่าตอนนั้นคือไปถึงปุ๊บอ่ะเขานั่งกันเต็มเลยเว้ย ผมมาไปท้ายๆเลยเสร็จท้ายๆเขานั่งกันเต็มอ่ะเต็มแบบรอเลยอ่ะมองกันเลยอ่ะ ที่แปลกก็คือแม่งไม่มีใครมองออกเลยว่ากูบาดเจ็บมาทั้งที่แบบ เลือดเต็มมือกูเลยอ่ะไม่มีใครมองกูออกเลยแม้แต่ครูก็ไม่มองกูแบบโอ้ กูวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วกูแบบล้างมือเสร็จปุ๊บกูทำเนียนเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจังหวะนั้นน่ะกูอายมากเลยเว้ย
เออ
In the right man floating over brown shadows, wearing their side hope for in passing, want to be grown.